สวัสดีครับ พบกับทีมงานช่าง แอร์ อี เทค นะครับ ในคลิปของการ pump down นะครับ วันนี้ขออนุญาตอยู่ใน อิริยาบถท่านั่งนะครับ ในการปฏิบัติงานนะครับ ก็ ผมจะสาธิตการ pump down นะครับ หรือการ เก็บสารทำความเย็นไว้ในชุด Condensing Unit นะครับ โดยการ บล็อกที่ Service Valve นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ เราจะทำการ pump down นั้นนะครับ ก็คือเราจะทำในกรณีที่เราต้องการย้ายตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ หรือมีการพูดง่ายๆว่ามีการย้ายแอร์นะครับ เราสามารถ เก็บสารทำความเย็นไว้ในระบบทำความเย็นได้นะครับ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ทำการเปิดเครื่องให้เครื่องปรับอากาศนั้นทำงานในสภาวะปกตินะครับทำการวัดกระแสไฟฟ้า ในขณะที่เครื่อง นะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้มีการวัดกระแส นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมให้นักศึกษาดูก่อนนะครับว่า ท่อบริการของผมมีทั้งหมดสองท่อนะครับ ก็คือมีท่อ ท่อ liquid ก็คือท่อของเหลว แล้วก็มีท่อ มีท่อ suction ก็คือท่อดูดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่อนี้จะทำการดูดสารทำความเย็นกลับเข้ามาในระบบ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะทำการ นะครับ ผมจะทำการปิดนะครับ ท่ออัดเพื่อไม่ให้สารทำความเย็นนั้นอัดออกไปนะครับ และให้ท่อทางดูดนั้นดูดสารทำความเย็นกลับเข้ามาในระบบ โดยที่เราจะสังเกตค่าความดันต่างๆนะครับ ผ่านทาง ผ่านทาง manifold gauge นะครับ นะปิดวาล์วทางท่อ liquid นะครับ หรือท่อขนาดเล็ก หรือเรียกอีกท่อหนึ่งว่าท่อ discharge ก็ได้นะครับ ปิดวาล์วให้สุดนะครับ สังเกตนะครับ นะสังเกตความดันของ manifold gauge ทางด้าน low หรือเกจที่เราต่อนะครับ เกจจะค่อยๆลดลงนะครับ นะเกจจะค่อยๆลดลง ในขณะที่เกจลดลงนะครับ ดูนะก็ต้องดูค่ากระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ เกจลดลงเข้าสู่ตำแหน่งสุญญากาศนะครับ เราจะค่อยๆนะครับ ปิดวาล์วทางด้านดูด นะครับ ไปเรื่อยๆ จนเข็มของเกจนะครับ ลงไปจนสุดจนถึงค่านะครับ ความเป็นสุญญากาศก็คือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง หน่วยเป็นนิ้วประหลอดนะครับ เราจะเห็นว่าสารทำความเย็นเข้ามาในระบบจนหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราทำการปิด circuit breaker นะครับ ปิด circuit breaker นะครับ วิธีการสังเกตดูว่านะครับ เราทำการทำสุญญากาศขอที่ในการทำ ทำการ pump down เนี่ยนะครับ เป็นการ pump down ที่สมบูรณ์หรือไม่นะครับ ถ้าเราปิดวาล์วได้สนิทนะครับ ในส่วนของ เกจที่แสดงผลอยู่ที่ตำแหน่งสุญญากาศนะครับมันจะนิ่งอยู่กับที่แล้วมันก็จะไม่ขยับ ขึ้นไปนั่นหมายความว่าการทำการทำ pump down ของเรานั้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสามารถเก็บสารทำความเย็นเข้าไปข้างในจนหมดและระบบของเราก็เป็นระบบที่ปิดสนิทอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการ ให้ คอมเพรสเซอร์นะครับดูดสารทำความเย็นเข้ามาเก็บไว้ใน ชุด condensing unit เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมสามารถที่จะเป็นไง ถอด นะครับท่อถอดคอยล์ร้อนถอดคอยล์เย็น ไปติดตั้งที่ตำแหน่งอื่นแล้วก็ทำการ ติดตั้งคอยล์เย็นในตำแหน่งใหม่คอยล์ร้อนในตำแหน่งใหม่แล้วก็เดินท่อเส้นใหม่เสร็จแล้วก็สามารถเอาสารทำความเย็นที่อยู่ในระบบนี้ออกมาใช้งานได้อีกโดยที่เราไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในการหรือสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการ ซื้อสารทำความเย็นมาเติม นะครับหรืออาจจะต้องมีการเติมเพิ่มเล็กน้อยแต่ไม่ต้องเติมใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าสารทำความเย็นบางประเภท นะครับ มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมันทำลายชั้นบรรยากาศของโลกเพราะฉะนั้น การ pump down หรือการทำในลักษณะนี้นะครับจะช่วยให้เรานั้นช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ไว้ได้นะครับก็ผมก็คงจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ